ในกรณีที่จะขอยกเลิกการจองคิวนะครับ เราก็มาที่นะครับแท็บเมนูขอยกเลิกการจองคิวนะครับ กดเข้าไป เห็นครับจะมีอยู่นะครับสาม ปุ่ม ปุ่มแรกก็คือ เป็นการกรอกยกเลิกการจองคิวนะครับ ก็คือใส่วันที่ครับ ถ้าเป็น Android ก็สามารถเลือกได้ นะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็ต้องพิมพ์เป็นคศนะครับ แล้วก็ขอยกเลิก เรื่องที่เรายกเลิกอะไรระหว่างบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านนะครับ แล้วใส่ชื่อสกุลบ้านเลขที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัด และเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อไลน์นะครับ นะครับ ชื่อไลน์นี่ก็ถ้าใครนะครับที่ว่า ค้นหา ไม่ไม่ ไม่เป็นนะครับ ก็สามารถเปิดดูวิดีโอนี้ได้ แล้วก็ นะครับให้พิมพ์นะครับเวลา วันเวลาที่เอ้วันที่นัดครับ ว่าวันที่เท่าไหร่ลงไปเช่นเนี่ยครับ สิบ มีนาคม สองห้าหกหก แล้วก็พิมพ์เหตุผลที่ยกเลิกนะครับ แล้วก็การยกเลิกเนี่ยนะครับ ต้องยกเลิกล่วงหน้าได้ช้าสุดไม่เกิน สิบหกนาฬิกาก่อนวันเข้ารับบริการนะครับ และทีนี้ที่สำคัญก็คือคือตรงชื่อครับ ชื่อสกุลเนี่ยครับ ถ้าพิมพ์เข้าไปแล้วต้องจำให้ได้นะครับ ว่าพิมพ์นาย นางสาวอะไรขึ้นต้นเปล่าคือต้องจำให้ได้เพราะเราจะใช้ชื่อสกุลนี้ครับเป็นการค้นหาข้อมูล นะครับ เพราะนั้นชื่อสกุลนี้จำให้ได้ว่าพิมพ์เป็นวรรคเท่าไหร่ พิมพ์นายชื่อแล้วก็เว้นวรรคเคาะเว้นวรรคกี่ครั้งและสกุลนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการค้นหาข้อมูล นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ปิดครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะค้นหานะครับ เราก็ คลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์ชื่อสกุลของเรานะครับ เข้าไปตรงนี้อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่าง สังเกตนะครับว่าวรรคเท่าไหร่และเท่าไหร่ต้องให้ถูกนะครับ นายนางสาวถ้าพิถ้าใส่ชื่ออย่างเดียวก็ไม่ออกนะครับ ก็ต้องให้ถูกต้องแล้วก็กดค้นหา นะครับ ถ้าถูกต้องข้อมูลก็แสดงขึ้นมาเนี่ยครับ เราขอยกเลิกเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถที่เราที่จะดูนะครับ ข้อมูลของเรา นะครับ เลื่อนดูข้อมูลของเรา นะครับ ดูได้ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วกดเปิดครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เรายกเลิกนะครับ เข้ามานะครับ เจ้าที่ก็จะเห็นด้วย นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการยกเลิกการจองคิวนะครับ